สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า มีพยานเห็นน้อง ร้องไห้ตาม ไอ้บอยมันรำคาญ มันเลยทุบน้อง จนแน่นิ่งแล้วเอาน้องไปซ่อนไว้ที่กอไผ่เพราะมันคิดว่า น้องเสียชีวิต ก่อนไปรับพระ ฆาตกรลวงโลก โหดร้ายอำมหิต เลือดเย็น ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ถ้ามีประจักษ์พยานเห็นผู้ต้องหา เป็นคนเอาเด็กไปจริง ก็จบละครับ ถ้าเรื่องจริง ก็ขอให้มันไปชดใช้กรรมในคุกตลอดชีวิต หรือโทษประหารคนแบบนี้ นอกจากใจคอจะโหดร้ายแล้ว ยังปากแข็งและดันทุรังมาเป็นปี มีพฤติกรรมก้าวร้าวและข่มขู่ อารมณ์ร้อนและใช้กำลัง ถ้าอยู่ในสังคมก็จะมีการสร้างปัญหา ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ แบบนี้ประหารสถานเดียวครับชัวร์มาก ไม่ยอมรับสารภาพด้วย ถ้าไม่รับสารภาพก็โดนแน่ครับ ไม่รับก็อาจจะโดน เพราะจำนนด้วยหลักฐานครับ มันโหดร้ายมาก ถ้าคือความจริง ไอ้บอยทำไมมันโหดขนาดนี้ เด็กเล็กแท้ๆยังทำได้ลงคอ คนอย่างมันทำได้อยู่แล้ว คนสองอารมณ์ดูแววตามันก็รู้ไอ้ชั่ว อีเถิกหลานมันแท้ๆมันยังไม่ปกป้อง ถ้าไม่ใช่พวกสารเลวมันไม่ทำแบบนี้นะ ใช่จ้ะ บวกหนึ่งเลยจ้ะโหดเหี้ยมมาก ถ้าเป็นจริง และยังดัง ยังรวยกลางปากแข็งและหน้าด้าน ตาไม่มีแวว คนแบบนี้อายุไม่ยืน ตีวงแคบๆไม่ต้องไปมอง กว้างเชื่อดิ ไม่มีใคร ยิ่งท่าแท้ พักหลังๆที่มันแสดงอาการออกมา ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ขอให้มันได้รับผลกรรม ที่มันทำร้ายเด็ก เร็วๆด้วยครับ แบบนี้ต้องประหารอย่างเดียวเลยครับ ใช่ค่ะ มันโหดเหี้ยมมานานแล้ว การแสดง หน้าตาการพูด การโกหก เก่ง มือวางเบอร์หนึ่งของโลกเลยค่ะ ความชิบหายมาเยือนแล้ว คงร้องเพลงไม่ออกแล้วนะ ไอ้เน มีแต่ความกลัว ขี้ลาด ขี้แตกแหละ ใครทำน้อง ก็ขอให้คนนั้น รับกรรมสูงสุด ชีวิตชดใช้ด้วยชีวิตครับ ถ้าจริงนะ ขอให้คนที่ทำน้อง รับกรรมอย่างสาสม ตายอย่างทรมาน อย่าได้ผุดอย่าได้เกิด ใครช่วยมันปกปิด ขอให้ได้รับกรรมเช่นกัน ให้พวกมันวิบัติ และชิบหายครับ เปรตตัวนี้อำมหิตมากๆ อยากให้ถึงเวลานั้นเร็วๆ ประหารเลยค่ะ ไอ้หลวงโลก ถ้าเป็นจริงขอให้มันติดคุกตลอดชีวิต หรือก็ประหารไปเลยค่ะ ไอ้นี่มันชั่วจริงๆ ไอ้สัตว์เดรัจฉาน ทั้งผัวทั้งเมีย ขอให้มันตายตามน้องไปเถอะครับ เราติดตามตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เห็นพฤติกรรมเร็วๆมาตลอด ขอให้ เอฟ ซี ที่ตาบอดเข้าข้างมัน รับกรรมไปด้วยนะ อีกไม่นานหรอก แม้แต่นักข่าวมันยังทุบได้เลย นับประสาอะไรกับน้องชมพู่ ถ้าน้องร้องไห้ตาม พี่สาวไม่ได้ยินเหรอ น่าสงสัยตรงที่พี่สาวของน้อง บอกว่านอนหลับ อย่างเดียวเลยครับ แต่ความจริงแล้วบอกอะไรกับตำรวจไปหรือเปล่า ขอให้มันเป็นจริงด้วยเถอะค่ะ อยากให้มันโดนจับเร็วๆ มันมีพิรุธตั้งแต่แรกแล้ว ถ้ามีคนเห็น ทำไมตำรวจไม่ตั้งข้อหาพยายามฆ่า พยายามฆ่าต้องมีพยานเห็น ตอนลงมือครับ ก็มีคนเห็นตอนทำร้ายน้อง อย่างน้อยเขาก็เห็นว่า ทุบน้องจนแน่นิ่ง แบบที่ที่เขาได้มีการโพสต์ พยานคนนี้น่าจะได้รับรางวัลนำจับนะครับ เป็นประโยชน์มากเลย มันจะได้รับโทษหนักเข้าไปอีก ไอเนี่ยไม่ชั่วจริง มันไม่ทำกับเด็กหรอก ในโลกนี้ คนทำไม่ดี แต่ได้ดีก็เยอะแยะ ฟังคุณการแรมแล้วเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ชาติชั่วมากนะ ไอ้ผู้ต้องหา ขอสาปแช่งให้มันติดคุกตลอดชีวิต ประหารเลยดีกว่ามั้ง คนแบบนี้ สาธุสาธุ ขอให้มันได้รับกรรมโดยเร็ว บักเปรตนรก เครื่องประหารหัวหมาเอาให้ขาด แล้วก็เสียบหัวประจาน ทำตัวเป็นธรรมะธรรมโม ที่จริงแล้วตรงกันข้าม มึงเป็นปีศาจ กรรมกำลังติดตามพวกมึง พยายามสวดมนต์ให้ช่วย สวดยังไง สวดให้คอหอยแตก ก็ช่วยอะไรพวกมึงไม่ได้ แต่อย่าเพิ่งตายนะ ให้มันอยู่อย่างทรมานเสียก่อน คนชั่วแบบนี้ขอให้ชีวิตพวกมัน อย่าได้มีความสุข ทำได้แม้กระทั่งเด็กตัวน้อยๆ ขอให้ชีวิตพวกมันอย่าได้มีความสุขเลยค่ะ